สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอแนวคิดสภาวะผู้นำที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Designated Survivor sixty Days ค่ะ
บทนำของภาพยนตร์ Designated Survivor หกสิบ วันชี้ชะตา ซึ่งเป็นแนวการเมืองระทึกขวัญรูปแบบซีรีส์เล่าถึงภาวะผู้นำของตัวละครหลักที่ชื่อพักมูจิน กำกับโดยยูจงซอน เขียนบทโดยคิมแทฮี ทางช่อง ที วี เอ็น มีทั้งหมด สิบหก ตอนนะคะ รับชมได้ทาง Netflix ซึ่งซีรีส์ถูกรีเมคดัดแปลงมาจากซีรีส์ชื่อดังของอเมริกาเรื่อง Designated Designated Survivor
เรื่องย่อนะคะ เรื่องราวของนักการเมืองที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อม และได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีหลังจากมีเหตุการณ์ระเบิดสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งฆ่าชีวิตรัฐมนตรีทุกคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเขา ทำให้เขาต้องขึ้นมาสืบทอดตำแหน่ง ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญเกาหลีนะคะ ที่ระบุไว้ว่าในกรณีที่ประธานาธิบดีไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ใด ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม ให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงตามลำดับ ขึ้นสืบทอดตำแหน่งที่กำหนดไว้ในรัฐบัญญัตินะคะ ในการทำงานนั้น ในการทำงานของเรื่องราวต่างๆของพรรคมูจินก็มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆตลอดเวลานะคะ ทำให้พรรคมูจินนั้นเห็นถึงการบริหาร แล้วก็ทำให้ชาวบ้านหรือประชาชนหรือคนในสภานะคะ ได้ไว้วางใจให้เขาบริหารประเทศในเวลา หกสิบ วันนะคะ
ภาวะผู้นำนะคะ ภาวะผู้นำหมายถึงกระบวนการที่ผู้นำชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลและอำนาจที่มีของการกระตุ้นชี้นำให้บุคคลอื่นเกิดความเต็มใจแล้วกระตือรือร้นปฏิบัติงาน ให้ปฏิบัติไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การหรือของกลุ่ม เราทุกคนต้องมีภาวะผู้นำในตัวเองในการจัดความรู้ เพื่อปรับตัวเองให้อยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ กล่าวคือภาวะผู้นำคือการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แนวคิดภาวะผู้นำนะคะที่ไปปฏิบัตินะคะ ตอนที่หนึ่งตัดสินใจในเรื่องที่ใหญ่ๆอย่างการยิงขีปนาวุธและการตอบโต้การทำสงครามกับเกาหลีเหนือ เพราะตอนแรกกองทัพคิดว่าเกาหลีเหนือมาทำสงครามและตรวจสอบพบว่าเกาหลีเหนือติดอยู่ที่เรือข้ามมหาสมุทรของเกาหลีใต้ กองทัพที่มีการทำสงครามความปะทะกับเกาหลีเหนือเพราะคิดว่าเกาหลี เหนือจะมาบุกรุกประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เพราะด้วยการตัดสินใจที่ถูกต้องจึงไม่เกิดการปะทะระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ค่ะ
สรุปนะคะ ซีรีส์เรื่อง Designated Survivor sixty Days นะคะ เป็นซีรีส์สะท้อนการเมืองในปัจจุบันของประเทศเกาหลีให้เราได้ศึกษา แม้จะไม่ได้ติดตามการเมือง แต่ก็สามารถรับชมและเข้าใจได้เช่นกัน เพราะเนื้อหาไม่ได้เจาะจงลึกมากนักค่ะ